โอเคครับ อยู่กับผม LRO ในเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้ผมก็จะไม่ได้มาทำอะไรนะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวตัวเก่ากันนะครับ ก็เป็นเกมมืดนะครับ ก็จะ รีวิวเป็นร่าง max ด้วยนะครับ ผมก็จะมาทำเกมมืด เป็นร่าง max ย้อนหลังนะครับ ก็ ผมอยากทำมาเสริมทีมนะครับ โอเค ก็ตัวนี้ก็ยังใช้งานดีอยู่นะครับ ผมก็ขอ ทำ max เลยแล้วกัน มา ผม Hyper เลียวนานะครับ ผมก็มี ยี่สิบ ตัวพอดี ผมก็จะมาทำเป็นร่าง max เลยนะ ร่าง max ย้อนหลังนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ด้วย โอเค ตีบวกไปเลยนะครับ โอเค ก็บวกไปแล้วนะครับ ห้าตัว มา บวกไปอีกห้าตัวนะครับ โอเค ก็เป็นบวกสิบแล้ว มา อันนี้ก็บวกสิบห้านะครับ โอเค อันนี้ก็ ครบแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมารีวิวเป็นร่าง hyper max เลยนะ แป๊บหนึ่งขอตีบวกให้ max ก่อนนะครับ โอ้โหเอา Ranger ธรรมดา ลีโอนาร์ด มีแค่ตัวเดียว แล้วก็เอาพวกตัว stage จุติไปนะครับ หาใหม่ได้ มา ก็ถือโอกาสรีวิวย้อนหลังเลยนะครับ มาแม็กแล้วครับ สองร้อยสี่สิบ โอเค ก็แม็กเป็นที่เรียบร้อย ก็โอเคนะครับ ผมก็จะมารีวิวกันคร่าวๆให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเก่าแล้วด้วย ผมก็มาทำย้อนหลังนะครับ ตัวเก่าแต่มันยังใช้งานดีอยู่นะครับ ก็เป็นเกมมืดอันต้าพาวเวอร์ มันไม่ มันไม่มีคำว่ามืดนะครับ ผมพูดเองโอเค ก็ตัวนี้เป็นสายไหวพริบนะครับ ก็ ใช้แร่ก็เยอะอยู่เฮ้ยใช้แร่ก็ ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับ ก็พันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ ระยะยืนของมันก็สามร้อยสี่สิบนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ก็เร็วนะครับ ความเร็วในการโจมตีก็เร็ว ก็โอเคนะครับ เป็นสายไหวพริบนะครับ อันนี้ผมจะมารีวิว skill คร่าวๆกันให้ดูนะครับ skill แรกมันนะครับ ก็ปรากฏกายอย่างงามสง่านะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน skill สองนะครับ เลเซอร์แห่งความยุติธรรม ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู แล้วก็เปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูเป็นระยะเวลา คูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาทีนะครับ ก็ เป็น เป็น เป็นระยะ skill ที่เอาไว้บวกกับเลเวลของตัวละครนะครับ ถ้าเป็นเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ ของเจมืดก็ skill สองของมันก็จะสาบได้แค่เจ็ดวินะครับ ส่วน ส่วนถ้าเป็นร่าง max ที่ผมจะรีวิวตอนนี้ก็สาบได้ตั้ง สิบสอง วินะครับ โอเคนะครับ โอเคก็จบการ รีวิว skill นี้แค่นี้นะครับ แล้วก็จะมารีวิว skill ร่าง hyper นะครับ ก็ เป็นฟื้นฟูแร่ธาตุนะครับ เวลาตายแล้วเราก็จะได้แร่ธาตุคืนมา แล้วก็เป็นการขัดขวางการผลิตแร่ธาตุนะครับ ก็เป็นตัว combo แร่หนืดด้วยนะครับ โอเคที่ผมปั้นมาก็เอามา combo แร่หนืด โดยเฉพาะเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปรีวิวตัวมันคร่าวๆใน stage หลักให้ดูกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเก่าแล้ว ผมก็ไม่ได้จะเอาอะไรอะไรกับมันมากนะครับ แต่ผมก็ จะเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะครับ มา เอาเป็นด่านนี้แล้วกัน ว่ามัน ก็ ก็ เกียร์ผมก็เดี๋ยวผมจะไปบอกเกียร์นะครับผม เมื่อกี้ผมน่าจะลืมเกียร์นะครับ โอเค มา โอเคพลาดไปหนึ่งทีนะครับ นี่ครับ skill สองมันนะครับ skill หนึ่งก็เป็น buff นะครับ นี่ skill สองมัน ตั้งสิบสองวินะครับ โอเค โอเคนะครับ นี่ เป็นไง สาบ สาบเป็นหินนะครับ ก็เป็นตัวทำจังหวะให้เพื่อนนะครับ โอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำการใส่เกียร์กันนะครับ ก็เกียร์ที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็สำหรับเกียร์ฟรีก็ เป็น เกียร์ฟรีก็ขอเป็นไม้กระทา แห่งเกียรติยศนะครับ ก็ได้พลังเวทแล้วก็เพิ่มเพิ่มเอ้ยแล้วก็ลดอัตราการสร้าง Ranger นะครับ แล้วก็ช่องกลางก็ขอเป็นรองเท้านะครับ แล้วก็ช่องสุดท้ายก็ขอเป็นกระเป๋าปีกเมฆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีกระดิ่งคริสต์มาสก็ใส่ไปได้นะครับ แล้วก็ เกียร์ผม ดีนิดนึงก็ใส่อาวุธของริวโกไปเลยนะครับ เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ จะจะอัตไม่ใช่อัตราโจมตีโดนแน่นอนของทักษะ แล้วก็ชุดของนักบวชหญิงนะครับ มีอัตราหลบหลีกแล้วก็หลบ skill ต้าน skill นะครับ แล้วก็มีเกียร์กระดิ่งคริสต์มาสนะครับ เป็นเกียร์รถแรกนะครับ ของเดือนธันวาคม ที่เพื่อนๆที่อยากได้ก็ ไปรอจัดเดือนธันวาคมกันเลยนะครับ ก็โอเคนะ ก็ผมก็จะมาพาพาเพื่อนๆไปดูเจมมืดใน พี วี พี กันนะครับ ว่ามันยังใช้ดีไหม โอเค ก็ขอจัดทีมแป๊บหนึ่งนะครับ เออ แป๊บหนึ่ง นี่ แล้วก็ตัวเก้าดาวนะครับ บากิ เออ แบบนี้ใช่ไหม โอเค น่าจะแบบนี้ โอเค นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เซซินะ มา ก็พาไปดูใน พี พี กันเลยนะครับ โอ้โดนตียับเลย ก็ยืนอยู่หลีกเพชรหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันศุกร์ด้วยนะครับ ก็มาเจอทีมแรกเลยนะครับ ก็ตึงเลย มา มาเลย เรียบร้อย <laughs> เกมมืด เกมมืดในเกมเล่นเองคือโหดจัดเลยนะครับ มา สาบเป็นหินเลย ฝั่งนู้นมีเอมิเลียด้วยนะครับ โอเค ก็ชนะไปนะครับ มาดูตาที่สองกันนะครับ ว่าเจมืดยังใช้โหดอยู่ ทีมนี้ก็มาเจอตัวบินแหละ โอเค ดูเจมืด เจมืดใส่เกียร์โจมตี skill โดนแน่นอน โอ้ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นดาวินชี โอ้โห เจอเจมมืดสาบ ดูเจมมืดสาบดิครับ ขนาดยังไม่เป็นร่างเก้าดาว <laughs> ถ้ามันมีร่างเก้าดาวมันจะโหดขนาดไหนนี่ โอเค ก็ชนะไปนะครับ ก็ สรุปคร่าวๆก็ตัวนี้ก็ ก็ยังใช้งานดีอยู่นะครับ ก็ ใช้งานดีอยู่ในลีกประมาณนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ มัน มันก็ มันไม่ได้ มันก็ใช้ได้งานดีได้ทุกลีกเลยครับ แล้วแต่คนจะใช้นะครับ ก็เกียร์ก็ต้องดีด้วยนะครับ เพราะตัวมันเก่าด้วย ตัวมันบางแต่มันยืนไกลนะครับ แล้วมันก็เคลื่อนที่ไวด้วยข้อดีของมันนะครับ แล้วก็ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการคอมโบ แร่ธาตุนะครับ ก็ ก็ตัวนี้ก็ยังใช้งานดีนะครับ สรุปแล้วคือตัวนี้ใช้งานได้ทุกลีกนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ